เอาอ้อยสวยๆ มาสู่พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ลูกค้านัดรับพันธุ์อ้อย อ้อยสุพรรณ 1 พี่น้อง มาใหม่มาแรง สายพันธุ์ที่คัดสรรสายพันธุ์ใหม่ ว่าน้ำหอมน้ำแซ่บ แซ่บกว่าสุพรรณ 50 อีกเพิ่นว่า แต่ว่ายายธรบ่ทันได้ซิมดอกค่ะพี่น้อง เพิ่นเห็นยายธรลงคลิปเพิ่นเลยสั่งนัดรับค่ะพี่น้อง จะไปส่งอ้อยหนองคายค่ะ พรุ่งนี้ก็ได้นี่นะ อ้อยสุพรรณบุรี 1 หรือว่าสุพรรณ 1 ค่ะพี่น้อง บ่แม่นสุพรรณ 50 เด้อ จะเป็นอ้อยเป็นลำขาวๆ นวลๆ ตะว่าพี่น้องจ๋า ลำใหญ่นี่ยามฝนเบิ่งเนี่ยค่ะ ยายธรสิจับสู่เบิ่ง คือแบบว่าป้องยาวเป็นตาได้น้ำหลายคักค่ะพี่น้อง นี่เบิ่ง มีแต่แบบ อื้อหือ นี่ อ้อยส่ำนี่เด้อค่ะเด้อ เพิ่นเอาไปปลูกพี่น้องค่ะ บ่ได้อ้อยแก่เด้ ตอนนี้อ้อยยังบ่ทันทำน้ำตาลนี่ค่ะ แต่ว่าตาเขาสังเกตตาเขาสิทรงน้อยกว่าสุพรรณ 50 เด้ค่ะพี่น้อง แต่ว่ายังไม่รู้แหละ เพิ่นว่าเฮ็ดมาใหม่แซ่บกว่าสุพรรณ 50 มันก็เลยเป็นที่ต้องการของตลาด คนก็มองหาหลายค่ะพี่น้องว่า มีพันธุ์นี้มันยังบ่หลายเด้พี่น้อง ตอนนี้ยังไม่หลายเด้ ใครครอบครองได้ครอบครองเอาไปปลูกก่อน เพื่อว่าอนาคตข้างหน้าถ้ามันน้ำแซ่บ คนนิยมกินน้ำอ้อยก็ยังมีอยู่ ตลาดนี้ก็ยังแบบมันทำเงินได้หลายอยู่เด้ บ่แม่นธรรมดาเด้ค่ะ นี่ จัดเรียงให้เรียบร้อยทั้งหมดนี่ 250 ท่อนค่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากได้ท่อนพันธุ์ก็ทักยายธรมาได้เด้อค่ะพี่น้องจ๋า มีบ่หลายเด้อค่ะ ท่อนหนึ่ง 20 บาทค่ะพี่น้องค่ะ ท่อนหนึ่ง 20 บาท เอาไปเฮ็ดนอกเฮ็ดแนวปลูกไว้ค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นอ้อยมาใหม่ สายพันธุ์ใหม่มาแรงมาก ขอบคุณทุกคนที่เบิ่งค่ะ